แต่จริงเรื่องขาหลอยผมเป็นคือไม่ถึง
แต่จริงว่าขาหลอยทำไมถึงขาหลอย
คือหมายถึงว่าผมมันเป็นคนแบบเป็นคนเล่นปีกแล้วมันจะแบบต้องวิ่งวิ่งตลอดแล้ว
เออ
อืม
แบบเป็นคนมีปัญหาเรื่องเลี้ยงอะไรไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์
เตะแล้วแบบแปรดอย่างเงี้ยเหรอ
เตะแล้วแปรดแปรด
เออ
โถเอ้ย
เลี้ยงเยี่ยงสิงยิงเยี่ยงหมา
ยิง
ประมาณนั้น
แล้วใครเป็นสไตล์ที่แบบว่าคนหล่อมันก็ต้องมีติดหล่อป่ะใครติดหล่อยิงเข้าปุ๊บแล้วแอคซะอย่างเงี้ย
อืมถ้ายิงเข้าเราแอคเนี่ย มาร์ทตัวเองเนี่ย
เอาอีก เอาอีก
ไม่ คือเราอะควรจะดื่มด่ำกับทุกสกอร์ที่เรายิงได้หรือเปล่า
เออเออ
อ่า
แล้วแบบปกติเขาเตะกันแบบ
เออ
แบบขำๆเขาก็จะไม่ได้ดีใจอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนเดียวที่จะแบบอย่างเงี้ยยิงปุ๊บแล้วก็
อืม
ทำท่าแบบดีใจแบบเหมือนแบบอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้
อ่า
น้ำมันไส้จะตาย
ยเออ
ก็หน้าหมันไส้อยู่เนี่ยมึงจะมากรีดกรีดเออ
เราเนี่ยหน้ามืดตามัวเหมือนกันนะใจน้อย
อ๋อคือถ้ายิงข้าปุ๊บคนอื่นเขาแบบอ๋อดีใจกันวิ่งวิ่งแต่เราคือ
คนอื่นเขาไม่ดีใจ
อืม
พูดก็เฉยๆประมาณ
เขาจะเฉยๆแล้วก็ตบมือตีมือกันไงแต่เราก็ต้องวิ่งเข้าหาแบบตากล้องที่อยู่ริมสนามเพื่อไปแบบไปโพสอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มีรูป
เออ เออ
ไม่คุณโอบเขาบอกว่าคุณอะเวลาเล่นเวลาอยู่ในสนามอะ คุณจะเป็นสายแบบปะทะ
อืม
จนบางครั้งเขาห่วงว่ามึงจะตายบางครั้งคนที่ไปชนด้วยอย่างเงี้ยตัวจะแบบตัวเป็นตึกอย่างเงี้ย
อ๋อ คือผมเป็นคนชอบการแข่งขัน
อืม
ชอบชอบมากๆคือแบบแค่รู้สึกว่าฟุตบอลน่ะแม่งก็คือการแข่งขันไงฟุตบอลมันมีผลลัพธ์อย่างเดียวคือเราต้องชนะสิ
อ่าแพ้กันชนะ
เราจะไปเล่นเอาแบบเสมอเอาออกกำลังกายเอา friendly อ่ะมันไม่ใช่ฟุตบอลอ่ะฟุตบอลมันต้องชัยชนะต่อให้เราไปเล่นคนอื่นก็มาเตะขำๆสุดท้ายผ่านไปประมาณสามสิบวิก็จะเริ่มจริงจังแหละ
เออ เออ
ก็จะเริ่มแบบเข้าปะทะกับคนตัวใหญ่กว่า
ไม่ส่งมาให้กูไหว้
แบบก็ไปกระแทกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราอยากชนะแล้วยิ่งทีมตามเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอาหน่อยดิพี่เอาหน่อย
อืม
อัพอัพอัพหน่อยอัพอัพ
ตั้งใจหน่อย บอกพี่รีซอร์เงี้ยโฟกัสพี่โฟกัส
เออ
มึงทีมชาติ
มึงมึงไปบอกทีม
ทีมชาติ
เขาเล่นจริงจังมาทั้งชีวิตเลยอันเนี้ยเขามาเล่นเล่น
ใช่แล้วก็พอเล่นจบก็แบบเออไปขอโทษขอโพยว่าเอออินเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่ๆเขาก็เข้าใจธรรมชาติว่าแบบไอ้มามาเล่นไปพักหนึ่งมันจะเริ่มแบบจริงจังละ
ตาขวางมา
อ่า
จริงจังละ
ตาขวาง
แล้วเนี่ยจริงจังฟุตบอลเนี่ยเขาจะไปคัดตัวเป็นลีกจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่อันเนี้ยเพิ่งมีความคิดไม่นานแบบแค่รู้สึกว่าพอพอเป็นปัญหาเรื่องขาหลอยอะต่อเนื่องมาจากพี่กอฟใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแก้ปัญหาจุดด้อยตัวเองก็ไปออกกำลังกายไป
เออ
train แบบเพื่อแก้ปัญหาเนี้ยแบบที่นักกีฬาเขาทำอะ
อืม อืม
จนสุดท้ายก็รู้สึกซ้อมไปซ้อมมาก็มีโอกาสซ้อมกับนักบอลบ่อยรู้สึกเฮ้ยความฝันเราวัยเด็กอะคือเราอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุเท่านี้ความฝันเรายังเป็นไปได้อยู่ ก็อยากจะแบบไปคัดตัวนักบอลสักครั้งหนึ่งอืมแต่อยากไปคัดแบบที่ไม่ใช่เป็นมาร์ทเข้าไปอะเป็นเป็นแบบเหมือนคัดแบบแฟร์ๆเลยอะ
เออเออเออ
ถ้าพีคพัทยาฝันที่จะเป็นความเป็นนักร้องและสักวันหนึ่งวันนี้ได้เป็น
เออ
ไฟในตามันลุก ไฟในตาของมาร์ชลุกอีกครั้งนึงนะคะทุกคน
เอออันนี้ปิงปองปลุกใจเลยว่ะ
เออ
ปลุกใจไอ้มาร์ชถ้าสยาทำได้เป็นนักร้องออกเทปบาร์เซโลนาก็ไม่ไกล
ถ้าได้ก็จะภูมิใจแต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ต้องไปตาขวาง
ใช่
ไม่ต้องไปตาขวางใส่เขา
นะ
โอเคก็จะแบบ
เออ
จ้า
ขอบคุณที่ให้โอกาสผม
เออ
อืมและคุณจะเสียใจ
เออเห็นไหมล่ะ
มึงจะแถมมึงจะแถมทำไมวะเนี่ยเออ
เอาละเริ่มแล้ว